ไชอบทำหน้าหน้าของสารตลอดทำไมทำไมทำไมเป็นอะไรดูทำหน้าดูทำหน้าทำไมต้องทำหน้าหน้าของสารด้วยฮะทำไมชีวิตก็ออกมันจะมีความสุขดีมีข้าวกินมีบ้านอยู่จะอ,อะไรอีกหืม จะเอาอะไรอีกจะเอาอะไรจะเอาอะไรอีกหือยากมีเมียใช่ไหมเอออยากมีเมียเหรออยากมีเมียเหรอหือยากมีเมียหรอฮะฮอยากมีเมียเหรอ